Hey, what happened?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตพื้นบ้าน Channel นะครับอยู่กับผมนมเดี่ยวกริตนันนะครับเมื่อนี้สิพา พี่น้องนะครับมาเที่ยวชม ถ้ำนาคานะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกา มีหินขนาดใหญ่นะครับรูปร่างคล้ายกับงูหรือว่าพญานาคอยู่หลายจุดนะครับเป็นความโดดเด่นที่ดึงดูดให้หลายคนได้ไปเยี่ยมชมนะครับก่อนหน้านั้นเราก็ได้ไปซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วแล้วก็พา นะครับเลือกไกด์นะครับว่าไกด์สิเป็นผู้ใดนะครับที่สิพาเราไปนะครับซึ่งได้คุณแม่ผู้หนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้พาเราย่างขึ้นไปนะครับส่วนค่าไกด์นี่แล้วแต่ผู้ใดสิให้นะครับแล้วแต่ลูกทัวร์สิให้ได้เท่าใดนะครับตอนนี้เราก็ได้สิได้ย่างขึ้นไปนะครับข้างหน้าเราก็เป็นศาลปู่อือลือนะครับเราก็ กราบไหว้สักการะนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ลูกหลานอยู่ตลอดปลอดภัยนะครับแล้วเราก็ย่างขึ้นไปบัดนี้นะครับย่างขึ้นไปในช่วงระหว่างย่างก็สิมีหินนะครับหลากหลาย มีหินมี หลายๆอย่างนะครับอันนี้เป็นจุดแรกนะครับเป็นจุด A นะครับเป็นจุด A นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับจากจุด A ขึ้นไปในย่างขึ้นบันไดเหล็กนี้ไปนะครับจนฮอดถ้ำนาคาก็สิประมาณ กิโลกว่าๆนะครับหรือว่า 1,000 อีก200 เมตรนะครับอันนี้ก็คณะลูกทัวร์นะครับนักท่องเที่ยวคือกันนะครับถ้ำนาคานี่ประมาณ 1,200 นะครับเราก็ย่างขึ้นบันไดซึ่งช่วงที่เราไปนะครับเป็นช่วง ฝนตกนะครับเป็นช่วงฝนตกเราไปนำกัน3 4 5คนนะครับอันนี้ฮอดจุด B แล้วนะครับเป็นจุด B แล้วหลานน้อยก็ย่างขึ้นไปเรื่อยๆพู้นนะครับพู้นน่ะ แต่ว่าในถนนหนทางนะครับยามฝนนี่มันก็มีความระมัดระวังแหน่เพราะว่านะครับถนนมันมื่นนะครับสิล้มได้ครับผม ตอนนี้ยางตายออกแล้ว
เรายังไม่ได้หอดบันไดแดงนี่อีกด้วยเนี่ย
ฮะ
เรียนเกาอยู่
เอามีบันไดแดงความดิ
ที่สองบันไดแดง
โอ้ย นี่ครับ
ทำนี่ก็เนี้ยต้นขึ้นบ่ทัน
นักท่องเที่ยว
มันบ่ตกแห้งดอก เอาที่เสียขาเปลี่ยน บอกมันตกแห้งมันใส่
บูมบามได้ดมยาแล้วครับ จุดเป็นจุดวัดใจ
ไปว่าถึงอะไรอากาศเขาดี
เนาะขั้นว่าย่ามฮ้อนในที่นักกว่านี้เลยเนาะ
เป็นลมร้ายเลยแหละ120% ต่อแต่ละมือ ช่วงหลังตุ๊จีน
มีคนเป็นลมหลายอยู่ติ
อาการคันนี้เป็นลมเขากะอยู่ใกล้กับสีปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อ๋อ
ข้างล่างขึ้นมาค่ะ
ก็ให้ทางล่างเพิ่นขึ้นมาครับอีกเทื่อนึง
หลังจากที่เราได้พักผ่อนหย่อนอวัยวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วกินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเสบียงย่างออกเดินทางต่อบัดนี้ระยะทางอีกยาวไกลแต่ละผู้แต่ละคนโอ้ยแต่ขนาดยามหนาวเอ้ยยามฝนตกได้ยังส่ำนี้นะครับยามร้อนมันสิส่ำใดซั้นเดะ
อันนี้ เหลืออีก 1,000 เมตรนะครับเหลืออีก1 กิโล ฮะ คุณดิ เข้ามาถ้ำนาคาอีก 1,000 เมตรครับ
เสียนบริวารนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ซ้ายมือเป็นคล้ายหัวปลาไหลเผือก
อ๋ออ๋ออ๋อ
กิจการงานเขาจะได้ราบรื่นไหล
อ๋อ
มันเป็นเสียนบริวาร
อันนี้คือสีคือหัวปลาไหลป่ะครับ
คล้ายหัวปลาไหลเผือก
คล้ายๆหัวปลาไหลเผือกเนาะ
หลังจากนะครับพักขอพรจากหัวปลาไหลเผือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะเฮาออกเดินทางต่อบัดนี้ย่างขึ้นไปอีกนะครับไปตามขั้นบันไดไปนะครับถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยนะครับแต่ว่าความสวยงามอีพ่ออีแม่นะครับคล้ายๆกับอันนี้ก็คือกันนะครับลอดอุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับ มันสวยงามนะครับย่างไปชมบรรยากาศไปนะครับมันก็เศร้าเมื่อย
พ่อเพิ่นขึ้นมาตั้งแต่7 โมง
ไอ้นี่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไม่เหลือ
แต่เหนื่อยกว่านี้ ขึ้นไปดูแต่คุ้ม
แต่คุ้มแม่นบ่ครับ อ๋อไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อย
โอ้
ไม่เหลือ ไม่เหนื่อยเลย อันนี้ชิวๆไปกันเถอะ
ไป ไป เดินทางต่อ
เพิ่นว่า ย่างขึ้นบันไดแดงบ่มีเมียเพิ่นนะ
หมอกเยอะมากเลย
ไว้ชิว
ไว้ชิว พอหมอกเยอะมาก
อีกเยอะ
อีกเยอะอีกเยอะ
ได้อีกเยอะ ได้อีก3 รอบอ่ะ
หันไป
เพิ่งได้700 เมตรครับ เหลืออีก700 เมตรเหลืออีก700 เมตร เพิ่นเฮ็ดวันใดนี่เพิ่นเอาเหล็กขึ้นมาจังไดครับนี่
นี่เป็นไก่อาสาเฮาแบกซอยกันขึ้นมา
ว้า
มื้อใดเพิ่นสิมีรายการเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็สิไล่กลุ่มบอกว่าให้มาแบกเหล็กซอยกัน
เออ สิมีจิตอาสามาแบกเหล็กซอย
อันนี้อาสาผู้ชายเพิ่นก็แบกเครื่องปั่นไฟขึ้นมาตัดมาเครื่อง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นคนมาเฮ็ดเพราะเจ้าหน้าที่บ่หลาย
ครับ
น้อยหน้านึง
ต้องอาศัยจิตอาสา
จิตอาสาซอยกัน
อ๋อ
ว่ามันได้แดงแล้ว
พ่อเพิ่นมาแต่ แขวงคำม่วน ทางพี่น้องเฮาทางสปป.ลาวครับนี่เพิ่นมาแต่เมื่อเช้านี่ มุ่งหน้ามาถ้ำนาคาโดยเฉพาะเลยพ่อว่า มาแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็สิกลับแม่นบ่พ่อ
แม่น
มานำกันหลายบ่พ่อ
24 คน
24ว้ามันรถ 2-3 คันพุ่นบ่มารถตู้บ่รถตู้แม่นบ่ พ่อเพิ่นมารถตู้ มาจากแขวงคำม่วน พี่น้องทางฝั่งลาวครับ ลานผู้ขาขึ้น ก่อนหมู่พุ่นน่ะ บ่ให้ผู้ใดแซงเลยเด้อ แซงบ่ได้เลย บ่มีไผแซงได้เลย คันว่าผู้ใดแซงได้จะน้อยแล่นโลดน่ะ ของแท้อีหลี แจ๋ว ฮะ ไป นี่ พ่อเพิ่นมาแต่ฟังเล่า พ่อมาแต่ฟังเล่าเนี่ยเพิ่นก็ บืนมาคือกันเพิ่นก็ได้ โอ้ของแท้ของแท้คุ้ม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 งานนี่งามพี่น้องงามงามงามบ่ได้บ่เคยมามาเด้อถ้ำนาคา หลับแล้วหลับแล้ว อ๋อโอ้ยคือสิหลับแล้ว พี่น้องนี่ เป็นไดเป็นได มาเบิงมาเบิงบรรยากาศครับยามฝนเด้เนี่ย ยามฝนยามฝนคันผู้ใดมายามแล้งนี่สิบ่เห็นจังซี่ เพราะว่ามันแดดร้อน ว้าว นี่ ยามฝนพี่น้องเฮ้ย งาม อากาศก็บ่ร้อน คันว่ามาย่ามฝนอากาศบ่ร้อนนี่หลี แต่ว่าถามว่าเมื่อยบ่ มันกะ ที่หนึ่งอะ แต่ขนาดยามฝนได้ยังซ้ำนี่ครับ ยามฝนยังซ้ำนี่ คันว่าย่ามร้อนนะมันสิซ้ำใด นี่ครับ โอ้ งาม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 พี่น้องเอ้ย ปาดปานไปเที่ยวต่างประเทศ พูดหรอ โอ้ยเบิ่งนะ ทะเลหมอกทะเลหมอก ยามฝน ขี่ฝ่าได้นี่ โอ้
โคตรสวยเลย
โคตรสวยโคตรสวย งามงามงาม นะครับทีมงานมาน้ำกันนี่ นี่ บัวบัว นี่เป็นลาน ลานกว้าง ลานกว้าง ฮอดแอลแล้วพี่น้องนี่ ในที่สุด เราก็สิเป็นผู้พิชิตถ้ำนาคาแล้วครับผม นี่ มาฮอดมาถึงนี่แล้ว ภาพบรรยากาศ ครับถ้ำนาคา ทะเลหมอกพี่น้องเอ้ยมึงนี่สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับนี่ นี่ครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ ผู้พิชิตถ้ำนาคา
ไปโล่งแล้วน่ะ
นี่ โล่งแม่นปะ
มีอะไรนะ
อ๋อ อันนี้คือ เฮา ลงถ้ำแล้วครับนี่ อันนี้เฮาลงถ้ำแล้วที่พี่น้อง ระวังมื่นครับระวังมื่น
วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ ถ้ำนาคา ตายกูคน เดี๋ยว
เราก็ ลงมาฮอด ถ้ำนาคาแล้วครับ โอ้ฝนตก ห้ามลาพี่น้อง โอ้ มืดหลาย โอ้ มาฮอดนี่ก็เป็นจุดขอพรครับ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง ชีวิตเปิดดวงเปิด โชคลาภเปิดการเงินเปิดการงานเปิด มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปู่เด้อ
คูณ เราเคยไปบอก
อันนี้เป็นหัวใจนาคานะครับขอ เรื่อง ขอเรื่องสุขภาพ ครับ ขอเรื่องสุขภาพขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุวรรณะสุขาภละปฏิภาณธนาสารและสมบัติ นี่ครับ อันนี้คือเสียง ตรงนี้คือ ขอเรื่องสุขภาพ ครับขอโชคขอลาภ อันนี้คือเศียร พญานาค อันนี้นะครับเป็นปางนาคปกครับ เอาครับหลังจากที่เฮา ได้ ขอพร เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิได้ เดินทางต่อครับ เฮาก็ได้เดินอ้อมมาแล้วครับวังนึงเนี่ยเฮาเข้าทางนี้เลยพี่น้องนี่ เฮาเข้ามานี่วังนึงนี่ กินอยู่ นี่ครับ นักท่องเที่ยววันนี้ หลายคักอีเมียเฮ้ยวันนี้ พุ่นนะ นักท่องเที่ยวหลาย พุ่นนะหิวข้าวหิวน้ำก็พากันกินพุ่นนะ มาจากทั่วทุกทั่วสารทิศครับผม ว้า เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ คนหลายครับคนหลาย นี่ครับ หลังจากที่ ไปชมบรรยากาศ ถ้ำนาคา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้ ขึ้นมาพักเมียเด้อบ่านี่ เศร้าเมีย มาเศร้าเมียซะก่อนนี่ เอ้ย มาชม บรรยากาศ โอ้หมอกอีแม่เฮ้ยหมอกหมอกหมอกเบิ่งนี่ โอ้สวยงามครับสวยงามครับ อันนี้บ่แม่นทางภาคเหนือเด้อนี่นี่อยู่ถ้ำนาคา เอานะครับ หลังจากที่เข้าพัก กินน้ำกินท่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวน้ำซ้ำปลานี่ขนมข้าวต้มนะเขาต้องห่อขึ้นมาเลยพี่น้อง น้ำนี่เพื่อนนี่อันนี้กระเป๋าไอ้แม่ไก่เพื่อนเพื่อนกะมีน้ำโคกแน่ไอ้เจเล่แน่ นะครับน้ำให้กินอยู่เพื่อนก็ห่อมาให้น้ำพุ่นเด้ เพื่อนก็ห่อมาให้น้ำ กินข้าวน้ำซ้ำปลาเรียบร้อยแล้วเฮาก็ออกเดินทางต่อครับบัดนี้ เฮาก็สิได้ออกเดินทางต่อ ไปพี่น้องไป ชมกันนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้า อันนี้เป็นทางลง นะครับ เฮาก็สิได้ เดินทาง ลงแล้วครับบัดนี้ ไปแล้วบ่อุ้ยลมแหม ปาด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  มูล่ะ โอ้โห สายฟ้า ปาดพี่น้องมึงนี่
ว้าว
นี่ ทีมงาน โอ้ อื้อหือ กลายเป็นผู้ <laughs> โอ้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 พี่น้อง จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับอันนี้ นี่ปุ่มเนี่ยเขาให้ตีปุ่มนี่ ตีแห้ง นี่ เอา คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ฟังนั้นมันสิงามกว่าฟังนี้ สิชัดเจนเป็นรูปร่างของฟังนั้น
นี่ เบิ่งคนเต็มประเทศนึงพุ่นน่ะ ต่อแถวคิวยาวมา นี่ พุ่นน่ะ
ที่ละกลุ่มเขาได้บ่หลายคือสิถ้ำนาคา
สิเข้าได้ที่ละกลุ่มที่ละ กลุ่มไปชั่วสิไทยยาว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  เฮาขอโอกาส จังใดก็ ขอพรปู่ได้คือเก่านั่นละ
โอกาสสองครั้งแล้วไม่ได้ถ่ายสักครั้งเลย เออครั้งที่สามเอาไหม ไปไปครั้งที่สามก็ต้องมาวันปกติ เออ
นะไป
ถ่ายหน่อย
สวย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 
โอ้เปียกเด้
นี่พี่น้อง
ถอดสิ
นี่
ป้าตื่นถอดออกรถ ถึงมือยัง
สวยงามสวยงาม ปวดอันนี้มีหอตากล้องเด้บ่ธรรมดาเด้คนหน่อยพูดนี่
เอาก็ย้ำมาทีไหมย้ำมา
หุ่น บ่ธรรมดาครับนี่ปฐมพยาบาลก็เป็นฮอตากล้อง นี่ บ่เป็นเฉพาะตากล้องเป็นฮอตยายกล้องพู้นละรุ่นนี่ ทั้งตาทั้งยาย ว่า
เอาอีก ขาวโดน ห้ามอยู่แต่มันใกล้เกินไปไหม
อันนี้แม่ไก่
นี่
เพิ่นว่าได้ขึ้นมือละรอบ
มาเนี่ย
อันนี้กับอีฟาเพิ่นทางมาจากทางสปป.พี่น้องเฮาทางฝั่งซ้าย